สวัสดีครับ ผมอดีต ทหารพรานบัณฑิตคำศรีเมือง สังกัดกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 920 อินทรีเหล็ก กองกำลังทหารพรานกองทัพบกค่ายปักธงชัยนะครับ เป็นที่แน่ชัดนะครับพรุ่งนี้ก็จะเดินทางเข้า กลับกรุงเทพมหานครนะครับ พรุ่งนี้วันที่ 8 สิงหาคมก็ได้ จองตั๋วไว้เรียบร้อยแล้วครับ ของนกแอร์เขานะครับ จองตั๋วเครื่องของนกแอร์เขา เนี่ยเดินทางประมาณ 7 โมง 7 โมงกว่า 7 โมงเช้าครับ ก็จะถึงกรุงเทพก็คงจะ กลับไปที่ทำงานนะครับเพราะว่างานหลักผมก็อยู่ที่กรุงเทพนะครับ ก็มาทัวร์ต่างจังหวัด ทั้งอีสานใต้แล้วตอนนี้ก็ยังอยู่อีสานเหนืออยู่นะครับก็คงจะกลับพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าได้จองตั๋วเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องของ การเป็นทหารครั้งแรกของผมซึ่ง มันก็ยังไม่ชัดเจนที่ผมพูดมาครับคือยังไม่ลงรายละเอียด มากนักนะครับวันนี้ก็จะมาลงรายละเอียดให้มันชัดเจนมากขึ้นนะครับ ช่วงที่ผมไปเป็นทหารพรานอยู่นั้นนะครับช่วงไปสมัครทหารใหม่ๆนะครับ ก็ได้เคยกราบเรียนในคลิปเก่าว่า มันจะมี บุคคลต่างๆนะครับเข้ามาสมัครทหารพรานเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ นับว่าหลายพันคนก็แล้วกันนะครับใช้คำว่าจำนวนหลายพันคนที่มาสมัครทหารพรานนะ ซึ่งแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเขาก็จะรับสมัคร อย่างรุ่นผมเนี่ยเอาแค่กองร้อยเดียวนะครับแต่คนสมัคร รู้สึกว่าจะหลายพันคนนะครับ 6-7 พันคนเลยนะครับซึ่งผมก็ผ่านด่านมาได้ ก่อนที่จะรับสมัครเนี่ยเขาจะให้เรา ยื่นบัตรประชาชนนะครับ ยื่นบัตรประชาชนแล้วเขาก็ ไม่สนใจว่าคุณจะเรียนจบชั้นไหนมานะครับคือความรู้เนี่ยเขาไม่ต้องการนะครับเขาต้องการแต่ว่าคุณมีจิตใจถึงไหมคุณมีจิตใจกล้าบ้าบินไหมคุณมีจิตใจฮึกเหิมคุณมีจิตใจที่จะ เข้าไปปกป้องประเทศปกป้องแผ่นดินไหมอันนี้เขาคิดตรงจุดนี้ครับนะครับไม่คิดว่าคุณเรียนจบปริญญาโทปริญญาเอกหรือว่าคุณอ่านหนังสือไม่ออกเงี้ย ก็ไม่เป็นไรครับเขาเพียง ปั๊มลายมือนิ้วโป้งนะปั๊มลายมือเอานะครับ นะฮะช่วงเวลาดังกล่าวผมก็ยังเป็นนักเรียนอยู่คือหน้าละอ่อนอยู่นะครับหน้าละอ่อนอยู่ครับ ส่วนใหญ่แล้วในรุ่นของผมเนี่ยเขาจะไม่รับเด็ก คือเด็กภาคกลางเขารับนะครับ เขาจะรับ ส่วนใหญ่จะรับเด็กภาคอีสานมากกว่านะครับช่วงเวลาดังกล่าวนะฮะ ส่วนใหญ่จะไม่รับเด็กภาคกลางรับเป็นบางพื้นที่นะครับ เด็กภาคกลางนะครับ ก็เจตนาของเจ้าหน้าที่ผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าเขา บอกว่าเด็กภาคกลาง บางจังหวัดนะครับผม จะไม่กล่าวว่าจังหวัดไหนแต่แถวสุพรรณแถวกาญแถวนี่เขาจะรับนะครับแถวสุพรรณแถวราชบุรีเนี่ยเขตเนี้ยแต่เขตรอบในเขาจะไม่ค่อยรับเท่าไหร่เช่น อันนี้เป็นเรื่องจริงครับเช่นกรุงเทพมหานครเงี้ยเขตปทุมอะไรประมาณเนี้ยนะเขตธนบุรีสมัยก่อนเขาเรียกจังหวัดธนบุรีนะ เขาก็จะไม่ค่อยรับเท่าไหร่ ส่วนสาเหตุที่เขาไม่รับ มันก็คงจะมีอยู่นะเขาถึงจะไม่รับนะครับมันคงจะมีอยู่นะครับสาเหตุส่วนใหญ่เขาจะรับเด็กทางภาคอีสานมากกว่า ซึ่งในขณะนั้นผมก็ไปยื่นบัตรประชาชนทีนี้บัตรประชาชนผมมัน คือตอนนั้นผมอยู่เขตยานนาวานะครับเขตยานนาวาเดี๋ยวนี้เป็นรู้สึกว่าจะเป็นเปลี่ยนเป็นเขตบางคอแหลมไงผมไม่แน่ใจผมย้ายออกมานานแล้วนะครับ เขาก็ไม่รับนะครับก็ไม่รับผมก็เซาซีอยู่นั่นแหละจนเขารับนะครับ ซึ่งตอนที่เราเข้าไปสมัครทหารใหม่ๆนะจะมีเจ้าหน้าที่สอบถามเราบอกว่าประกอบอาชีพสมัยที่แต่ก่อนประกอบอาชีพอะไรเขาจะถามเลยนะถามเลย บางคนก็บอกว่าขับรถ10 ล้อขับรถบรรทุกเงี้ย เขาบอกว่าขับรถชนคนตายไหมเขาบอกให้พูดความจริงนะครับเอาความจริงมาคุยกันอย่าโกหกกับถ้าโกหกก็จะไม่รับนะรู้ที่หลังก็จะไล่ออกอะไรประมาณนี้เขาขู่เรานะฮะ เขาบอกมาเลยคุณเป็นมือปืนรับจ้างไหมคุณมีอาชีพอะไรก่อนที่จะมาสมัครเป็นทหารพรานเขาจะถามเลย อย่างสมมติว่าคุณขับรถบรรทุกขับรถ10 ล้อเงี้ย คุณเคยชนคนตายไหมอะไรประมาณเนี้ย ถ้าบอกว่าไม่เคยเขาก็จะบางทีเขาก็ไล่ออกนอกแถวไล่ออกนอกแถวไปยืนอยู่นอกแถวใหม่นะแล้วเขาก็สอบถามเรียกคนเข้ามาใหม่อีก เขาก็จะสอบถามว่าคุณตอนคุณขับรถอยู่อ่ะขับรถ10 ล้ออยู่หรือขับรถบรรทุกอะไรก็แล้วแต่คุณเคยขับรถชนคนตายไหม ทางนั้นบอกว่าเคยกี่ศพ3 ศพครับเขาก็จะรับเลยนะฮะเนี่ยเขาชอบอย่างสมมติว่ามือปืนเนี่ยบอกคุณเป็นมือปืนใช่ไหม เป็นมือปืนที่ไหน เขาบอกว่าตรงนี้ไม่ต้องกลัวเปิดเผยมาได้เต็มที่แล้วเราจะรักษาความลับของคุณในเต็มที่เลยคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณเป็นมือปืนรับจ้างมาเนี่ย คุณฆ่าคนมากี่ศพคุณมีคดีอะไรไหมเนี่ย ยิ่งฆ่าคนมากๆยิ่งมีคดีเยอะๆเขายิ่งรับเรานะครับสมัยก่อนเป็นเรื่องแบบนั้นนะครับสมัยที่ผมมาสมัครทหารพรานยิ่งสมมุติว่าคุณเคยเป็นมือปืนเนี่ย คุณเคยฆ่ามากี่ศพฆ่าคนไหนมั่งคนดังๆมามั่ง คือเล่าให้เขาฟังหมดอ่ะนี่เขาจะรับเลยนะครับเขาจะรับโดยแบบคือจะมีอภิสิทธิ์เหนือกว่าคนอื่นนะพูดง่ายๆสำหรับคนที่ไม่เคยประสบการณ์มาเนี่ย เขาจะไม่ค่อยรับเท่าไหร่เขาจะเกี่ยงเขาจะงอนอะไรประมาณนี้ทางเจ้าหน้าที่นะคือเขาต้องการคนที่ผ่านประสบการณ์ในการ เขาเรียกว่าโชคโชนมาอย่างสมมุติว่า คุณอยู่บ้านนอกเนี่ย คุณเป็นเกเรในหมู่บ้านไหมอะไรประมาณนี้ตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กไหม คือประเภทว่าอยู่บ้านไม่ได้อะนะฮะอยู่บ้านไม่ได้ก็สมัครทหารพรานครับ คืออยู่ในหมู่บ้านก็เป็นนักเลงมั่ง ตีรันฟันแทงกันมั่งมีงานบุญงาน ตามวัดตามวาในหมู่บ้านต่างๆ ก็ยกพวกตีอะไรประมาณนี้นะครับ มีการแทงกันหนีคดีมาเขาชอบสมัยก่อนครับเขาชอบพวกหนีคดีฆ่ามานะครับ หนีคดีฆ่ามาเขาชอบมากเลย สมัยที่ผม มาสมัครเป็นทหารพรานส่วนผมเองอ่ะเป็นนักเรียนทีนี้เขาเลยก็ไม่อยากรับไง คือไม่มีประสบการณ์ในจุดนี้มานะครับ ในจุดที่ว่าเราเป็นนักเลงตีรันฟันแทงอะไรมาเนี่ยเราไม่เคยนะครับ เราเป็นเด็กสุภาพเรียบร้อยเป็นนักเรียนพูดง่ายๆงั้นเรียนอยู่ม.ปลายอ่ะเป็นนักเรียนคือประสบการณ์ในเรื่องนักเลงไม่มีครับอีกอย่างผมเป็น เคยบวชเป็นสามเณรครับเคยบวชเป็นสามเณรก็ ตั้งแต่เล็กๆนะฮะก็ย้ายเข้ามาอยู่กับหลวงลุงตั้งแต่เป็นเด็กเล็กๆนะครับก็มาอยู่กรุงเทพนะครับโดยอยู่วัดเทพธิดาราม ก็ตามหลวงลุงไปบิณฑบาตอยู่นะครับแต่เล็กเล็กอยู่เลยฮะนั่นนะครับก็ไม่มีประสบการณ์เรื่องเป็นนักเลงอะไรไม่มีนะครับไม่มีหรอกและจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ตั้งใจมาสมัครเป็นทหารพรานนะมาเป็นเพื่อนเขามาเป็น ทหารผ่านศึกนะครับก็เป็นทหารผ่านศึกมีบัตรผ่านศึกด้วยผมก็เลยเขาชวนผมมาผมก็เลยบอกว่ามาเป็นเพื่อนหน่อยสิว่าผมก็เลยมานะมาเป็นเพื่อนเขาเนี่ยแต่เพื่อน3คนเนี่ย ไม่ได้สักคนเลยไอ้ที่เป็นทหารผ่านศึกมีบัตรผ่านศึกด้วยนะครับทั้งที่มีบัตรผ่านศึกที่จริงเขาน่าจะรับพิจารณาไว้เป็นพิเศษนะครับ ใช่ไหมฮะแต่นี่เขาไม่เอาเลยถ้าคุณไม่ผ่านการทดสอบอะไรเนี่ย ผ่านการทดสอบ18มนุษย์ทองคำอะไรเนี่ยถ้าคุณไม่ผ่านตรงนี้คุณจะเป็นใครมาจากไหนก็ช่างเขาไม่รับนะฮะคุณจะเป็นนักเลงหัวไม้เป็นมือปืนรับจ้างเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือคุณไม่ผ่าน18มนุษย์ทองคำเขาเนี่ยไม่ผ่านการฝึกไม่ผ่านการเทสอะไรต่างๆร่างกายอะไรต่างๆเนี่ยถ้าไม่ผ่านเนี่ยเขาไม่รับเลยเขาจะรับเฉพาะพวกที่มันแกร่งจริงๆฮะพวกที่แข็งแกร่งจริงมีความทรหดอดทนในการผ่านด่านต่างๆมาเนี่ยเขาถึงจะรับอย่างเช่นผมก็ คือยังไงล่ะประสบการณ์นัดหรือไม่มีแต่ว่าผมผ่านด่านที่มันทรหดอดทนมาได้นะครับนั่นเนี่ย มันก็เลย ได้เข้ามาเป็นทหารพรานของเขาโดยเป็นรายที่80นะครับรายสุดท้ายเลยนะครับแต่ไม่คิดว่าจะได้เป็นหรอกนะครับมาเป็นเพื่อนของมาเป็นเพื่อนเพื่อนเขาก็เลยยังไงมันจับผลัดจับผลูไงก็เลยได้เป็นครับก็ผมบอกว่าชีวิตของเรามันไม่แน่นอนครับ ที่จริงเราน่าจะเดินเส้นทางเรามองเห็นแล้วว่าเส้นทางเราจะเดินไปไงอ่ะเรามองอยู่แล้วว่า สมมติว่าผมจบม.ปลายเงี้ย ความคิดจริงๆผมนะผมจะไปเรียนมหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วก็จะไปต่อไม่รัฐศาสตร์เรื่องการปกครองหรือไม่ก็นิติศาสตร์เรื่องของกฎหมายผมชอบ สองสาขานี้ครับส่วนสาขาอื่นผมก็ไม่ชอบนะครับนะชอบการปกครองเนี่ยรัฐศาสตร์การปกครองนิติศาสตร์เรื่องของกฎหมายเนี่ยครับนะ จะเรียนกฎหมายมาจะได้มาดูแลพี่น้องประชาชนที่ ด้อยโอกาสในจุดนี้ไม่รู้กฎหมายอะไรประมาณนี้ความคิดของผมนะและอีกอย่างหนึ่งถ้าจบรัฐศาสตร์มาเราจะได้มาเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันอะไรก็แล้วแต่นะ ที่เราสามารถที่จะสอบเข้าไปได้อะไรประมาณนี้ นะจะมาดูแลปกครองพี่น้องประชาชนให้ความเป็นธรรมกับเขาประมาณนี้นะครับในความคิดของเราครับ คือเราจุดข้างหน้าเรามองเห็นแล้วแต่ว่ามันมีจุดที่หักเหนะหักนิดเดียวแหละเราก็ไปแล้ว ในช่วงที่ผมมาสมัครเป็นทหารพรานก็ รู้สึกว่าจะมีบุคคลหลายกลุ่มมานะครับมีทั้งชาวไร่ชาวนาก็มี พวกเป็นกรรมกรพวก มือปืนรับจ้างโดยเฉพาะมือปืนรับจ้างก็จำนวนหลายหลายคนนะครับรวมทั้งมีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่แอบแฝงเข้ามา ปลอมตัวเข้ามา มาสมัครผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ก็มีนะฮะ แล้วก็เขาก็พอเขามารู้ที่หลังเขาก็จัดการไปเรียบร้อยนะฮะจัดการไปเรียบร้อยในรุ่นผมเนี่ยรู้สึกว่าจะโดนไป3คนนะครับโดนไป3คนฝึกยังไม่จบเลยจะจบแล้วแหละ ฝึกภาคสนามจะจบแล้วนะ กำลังจะจบแล้วแหละเหลือไม่กี่วันจะจบปรากฏว่า เขาได้ขโมยปืนไปนะขโมยปืนที่เราฝึกอยู่นะเพราะว่าช่วงสุดท้ายก่อนที่เราจะจบเขาจะมอบปืนให้กับเรารักษาไว้ยิ่งกว่าชีวิตเขาบอกปืนหายคนหายเขาบอกแล้วล่ะ ระหว่างที่ฝึกอยู่เนี่ยคุณจะต้องรักษาปืนคุณไว้ให้ดี ต้องนอนกอดยิ่งกว่าเมียอีกพูดง่าย แต่ปรากฏว่า เขาได้ขโมยปืนไปนะครับแล้วก็ผลสุดท้ายก็โดนจับได้ก็ อย่างว่านะครับระบบสมัยก่อนระบบทหารพรานค่ายปักธงชัยเนี่ย นายตำรวจบางท่านยังบอกว่าโอ้มันเป็นค่ายเถื่อนเขาว่านะเขาเข้ามาสืบอะไรก็ไม่รู้หรอก ก็เจอทหารเรานี่แหละทำร้ายร่างกายไปจนเขาออกปาก บอกว่านี่มันไม่ใช่ค่ายทหารนี่มันค่ายเถื่อนอะไรประมาณนี้แต่เขาคงจะไปพูดอะไรผิดนะยศรู้สึกว่ายศร้อยตำรวจโทหรือไงนี่เนี่ยนะผมจำไม่ผิดนะครับ เอามาสืบอะไรก็ไม่รู้นะครับอาจจะมาสืบพวกที่มาสมัครเป็นทหารพรานมีพวกติดคดีอะไรมามั่งประมาณนี้นะครับพอสมัยพักหลังนี่เขาจะเจ้าหน้าที่เขาจะมาคือเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะเอารถมาจอดรอเลยพอประกาศรายชื่อปุ๊บไอ้นี่มีคดีปุ๊บเขาจะจับเลย จับเลยครับคือมันจะมีรายชื่อของเขาอยู่นะ พอเจ้าหน้าที่ทหารประกาศรายชื่อปุ๊บเขาก็จะ คัดตัวไว้เลยว่ามีคนคนนี้มีคดีหนีคดีนั้นมานะคดีมือปืนรับจ้างคดีฆ่าคดีอะไรก็แล้วแต่คดีที่เป็นคดีใหญ่ๆนะเขาจะจับเลยนะครับสมัยมาตอนหลังนะแต่ยุคของผมนี่ไม่มี ยุคของผมนี่คือเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานเนี่ยถ้าไม่ใช่ของค่ายปักเนี่ย เข้าไม่ได้เลยเข้าในค่ายไม่ได้เลยนะครับห้ามเข้าเด็ดขาดครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายไหนก็แล้วแต่ ไม่สามารถที่จะเข้าไปในค่ายปักได้นะห้ามเข้าเด็ดขาดนะครับ ในรุ่นผมก็มี มือปืนหลายคนนะมือปืนที่ส่วนใหญ่ก็จะมาจากเมืองเพชรนะครับเมืองเพชร มาจากเมืองเพชรมั่งมาจาก เพชรบุรีนะฮะแล้วก็จะมาจากแถวราชบุรีแล้วก็มาจากแถวกาญแถวอะไรเสียงเขาจะเนินๆหน่อยคนแถบนี้ครับ ส่วนมือปืนเมืองเพชรก็รู้อยู่ว่าเป็นมือปืนที่โด่งดังในอดีตนะครับเพราะว่าพวกนี้จะเป็น ไปอยู่กับนักการเมืองท้องถิ่นมั่งนักการเมืองระดับสสมั่งอะไรประมาณนี้รัฐมนตรีมั่งนะไปคุ้มกันเป็นมือปืนสสบางท่านก็จะมีมือปืนเป็น10เลยเขาเรียกว่าซุ้มมือปืนนะครับ จะเป็นซุ้มมือปืนอยู่จะมีปืนอยู่ในสังกัด จำนวน หลายคนเพื่อว่ากันเป็นบางคนก็อาจจะเป็น10เลยไปไหนมาไหนก็จะมีปืนห้อมล้อม ดูแลสสหรือรัฐมนตรีหรืออะไรก็แล้วแต่หรือนักการเมือง ก็แล้วแต่นะพวกนี้จะมีมือปืนคุ้มกันตลอดเช่นภาคตะวันออกเนี่ย นักการเมืองแถวภาคตะวันออกก็รู้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรเยอะแยะไปก็จะมีซุ้มมือปืนประจำอยู่นะครับ เขาเคยเล่าผมฟังนะครับไอ้พวกมือปืนเนี่ยเขาเป็นมือปืนเขาเลยเล่าว่า เวลามีเหตุการณ์อะไรปุ๊บเนี่ยเวลา เจ้านายนะเจ้านายให้ไปยิงคนเนี่ยพูดง่ายๆ พอเรื่องคดีมันดังเข้ามาใกล้คดีมันแดงเข้ามาใกล้เรื่อยเนี่ย เขาจะสมัยก่อนมันไม่มีโทรศัพท์นะครับก็จะให้เพื่อนไปเรียกตัวมาไปเรียกตัวมาสิ ปกติแล้วถ้าจับมือปืนไม่ได้ก็จับผู้จ้างวานไม่ได้นะครับนะ ไม่ได้เลยคุณต้องจับมือปืนได้ก่อน แล้วก็จับมือปืนแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะสอบสวน เอาความจริงออกมาแล้วก็ ใครเป็นคนจ้างวานอะไรประมาณนี้ก็จะเอามือปืนนี่แหละเป็นพยานหลักฐานอย่างมัดแน่นกับผู้จ้างวานพูดง่าย ถ้าจับมือปืนไม่ได้ก็จบนะทำไงล่ะทีนี้พอคดีมัน งวดเข้ามาเรื่อยงวดเข้ามาเรื่อยจะถึงผู้จ้างวานแล้วนะใกล้จะถึงคือเจ้าหน้าที่ตำรวจเขารู้ ว่าให้เป็นคนจ้างวานนะแต่มันจับไม่ได้ฮะมันจับพยานหลักฐานมันไม่ถึงตัวเขาไงแต่ทั้งที่รู้อยู่แต่ก็จับไม่ได้แต่ต้องจับมือปืนได้ก่อนทีนี้ จะทำวิธีไหนครับที่จะจัดการในพยานปากเอกได้ก็ต้องผู้จ้างวานน่ะจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่จ้างวานไปก็เรียกมา เฮ้ยมึงเรียกไอ้นั้นมาเลยที่เรียกมาเลยที่ว่าเดี๋ยวจะให้ไปหลบ ที่ไหนที่หนึ่งอาจจะเป็นทางภาคเหนือเข้าไปอยู่กับทหารกะเหรี่ยงทหารมอญหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าจะไปหลบทางภาคใต้ไปอยู่กับผู้มีอิทธิพลหรือว่าไปหลบอยู่กับสสหรือไปหลบอยู่กับ นักการเมืองระดับใหญ่ๆอย่างเงี้ย ให้มันมาหน่อยสิให้มันไปหลบปี2 ปีอะไรประมาณ 5-6 เดือนให้เรื่องเงียบก่อนถึงกลับมาอะไรประมาณเนี้ยนี่คือเรื่องอันตรายมากครับนี่นะมือปืนเขาเล่าให้ผมฟัง นะเป็นคำพูดจาก มือปืนเองนะครับพูดผมฟังบอกว่าถ้ามีเหตุการณ์ลักษณะนั้นถ้าเกิดว่าไอ้มือปืนคนนี้สนิทกับคนจ้างวานคือสนิท กันมากแบบรักกันแบบกินนอนด้วยกันเขาอาจจะปล่อยคุณไปเขาอาจจะปล่อยคุณไปเขาอาจจะให้คุณไปหลบจริงๆก็ได้อาจจะไปหลบกับนักการเมืองระดับใหญ่ระดับโตที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถจะเข้าถึงได้อะไรประมาณนี้แต่ถ้าเป็นมือปืนที่ เพิ่งมาอยู่กับเขาใหม่ๆอะไรประมาณนี้ทำงานกับเขาไม่นานเงี้ยพวกนี้ก็จะโดนเก็บนะโดนเก็บ คือเขาไม่ต้องการให้เรื่องราวมาถึงตัวเขาไงผู้จ้างวานเขาจะเก็บเรียกมาปุ๊บเอามึงเอาตังค์นี้ไปหลบนะเอา เงิน4-5 หมื่นไปหลบนะไม่พอไงก็มาติดต่อมาทางเพื่อนนะให้เดี๋ยวจะเอาเงินมาให้อีกอะไรประมาณนี้ที่ไหนได้นั่นแหละ ไม่นานคุณก็จะหายไปนะครับ หายไปไหนครับ ก็หายลง พื้นปฐพีนะครับ อาจจะไปโดนนั่งยางมั่ง คือตัดโซ่นะครับ ตัดโซ่ ตัด สิ่งที่จะสาวมาถึงตัว คนจ้างวานฆ่าครับ ทำไมงั้นก็ลงทะเลมั่งให้เป็นเหยื่อของปลาในทะเลมั่ง หรือเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ให้มือปืนคนนี้หายสาบสูญไปพูดง่ายก็จะได้สาวไม่ถึงตัวบงการนะมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่คือมือปืนที่อยู่ในซุ้มนะครับ ซุ้มต่างๆนะครับ อันนี้เขาพูดให้ผมฟังเองนะครับ พวกมือปืนอ่ะที่มาเป็นทหารอยู่กับผมเนี่ยเขาจะพูดผมฟังในลักษณะนี้ ข้อเท็จจริงอย่างไร อันนี้ผมไม่ทราบ อันนี้ผมเอามาเล่าเฉยๆนะส่วนข้อเท็จจริงมันจะเป็นอย่างที่ผมพูดหรือไม่ หรือเป็นอย่างที่เพื่อนผมพูดหรือไม่ อันนี้ผมก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคือ เพื่อนเขาพูดให้ฟังที่เป็นมือปืนเขาพูดให้ผมฟังเขาพูดแบบนี้มา ก็มาเล่าต่อนะ มันจะมีพวกซุ้มมือปืนอยู่กับเจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าอะไรก็แล้วแต่อยู่นักการเมืองระดับท้องถิ่นหรือนักการเมืองระดับประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่นี่คือพวกซุ้มมือปืนครับพวกนี้ก็จะอันตรายพอสมควรนะซุ้มมือปืนนี่ครับ เพราะคุณจะโดนเก็บได้ง่าย ถ้าเกิดว่าเรื่องราวมันจะมาถึงเจ้านายคุณเจ้าผู้บงการฆ่าอย่างเงี้ยเขาก็จะตัด เขาจะตัดตอนเลยเขาตัดตอนให้สืบไปไม่ถึงผู้จ้างวานฆ่าอีกอย่างมือปืนอิสระฮะ อีกพวกหนึ่งคือพวกมือปืนอิสระ พวกนี้จะไม่สังกัดกับใครครับแต่ไม่ขึ้นตรงต่อใคร คือใครจ้างมาก็ไปพูดง่ายใครจ้างมาจ้างมาก็ไป จ้างมาเท่าไหร่เอารับเงินมาครึ่งหนึ่งก่อนอีกเหลือครึ่งหนึ่งทำงานเสร็จก็ไปรับกับคนจ้างวานนะครับ แต่ก็มันก็มีนะครับประเภทว่าจ้างวานเขาแล้ว เขาทำงานให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าคุณโกงเขา คือเหลืออีกครึ่งหนึ่งสมมติว่า จ้าง50,000เงี้ย จ่ายไป20,000อาจจะจ่าย ไม่ถึง25,000อาจจะจ่าย20,000เงี้ย พอเขาทำงานให้คุณเสร็จปุ๊บ คุณก็โกงเขาเลยประมาณเนี้ยคือไม่จ่ายอีกนี่อันตรายครับ อันตราย แต่มือปืนบางคนก็อาจจะไม่สนใจเอาได้แค่นี้ก็เอาอะไรประมาณเนี้ยแต่มือปืนบางคนเขาก็จะไปเก็บ คนจ้างวานครับจะไปเก็บคนจ้างวาน ทำไมถึงเก็บก็บอกว่าโกงกันนะครับเขาเรียกว่าโกงค่าแรงนะประมาณนี้อันนี้เพื่อนผมพูดให้ฟังครับมือปืนเนี่ยมือปืนเขาพูดให้ผมฟังนะครับ ช่วงที่เราฝึกด้วยกันอยู่แล้วก็บางครั้งเราก็มานั่งสนทนากันในใครมีอาชีพอะไรมั่งอะไรประมาณเนี้ยคนนี้เป็นมือปืนคนนี้เป็นลูกน้องเจ้าพ่อคนนู้นคนนี้ผมอยู่บางแสนพัทยานะผมอยู่ภาคตะวันออกผมอยู่ทาง อะไรล่ะอยู่กับเจ้าพ่ออยู่กับสสอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะเขามาคุยผมฟังผมก็นั่งฟังนะนั่งฟังตอนนั้นผมก็ยังเป็นเด็กอยู่ก็ไม่เด็กแล้วเป็นทหารแล้วแหละแต่ถือว่าเป็นเด็กก็นั่งฟังเขาคือเราไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับมือปืนนะครับเราไม่รู้เรื่องหรอกว่ามือปืนยังไงยังไง รู้แต่ว่าเป็นมือปืนรู้แต่ตัวเองว่าเป็นมือปืนกองทัพบกแค่นั้นเองครับนะ ก็นี่เนี่ยมันจะมีปืนมือปืนอิสระ มือปืนอิสระคือไม่มีซุ้มไม่ขึ้นกับซุ้มไหนก็อีกพวกหนึ่งอยู่กับซุ้มต่างๆครับซุ้มเจ้าพ่อเจ้าแม่ที่ผมกล่าวมาเนี่ยแต่มือปืนอิสระจะปลอดภัยมากกว่ามือปืนที่อยู่ในซุ้มพูดตามหลักความเป็นจริงเพราะว่ามือปืนอิสระเขาจะไม่ขึ้นกับใคร เขาจะไม่ขึ้นกับใครใครจ้างมาเขาก็ ไปทำงานให้รับงานให้อะไรประมาณนี้กับส่งรูปส่งอะไรมาหน้าตาอย่างนี้หมู่บ้านอะไรยังไงเขาจะไปสืบจนแน่ชัดแล้วเขาจะปฏิบัติการทันทีเมื่อได้โอกาสนะคือ พวกมือปืนอิสระส่วนมือปืนรับจ้างก็ทำลักษณะเหมือนกันนะครับทำลักษณะเหมือนกันเพราะสมัยก่อนนะเรื่องเทคโนโลยีอะไรเนี่ยโทรศัพท์มันก็ไม่มีหรอกครับนะ ก็จะมีแต่พวกโทรเลขอะไรประมาณนี้นั่นคือซุ้มมือปืนและอีกอย่างหนึ่งก็คือ มือปืนของกองทัพนะครับ คำว่ามือปืนของกองทัพเนี่ยมันมีไหมที่ว่าไปทำงานกับเจ้าพ่อเจ้าแม่กับนายทุนขุนศึก ก็ต้องพูดตามตรงว่ามีครับมีแต่ก็มีน้อยมากครับน้อยแบบคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แค่ไม่ 0.00001 อะไรประมาณนี้ครับมันก็จะมีเหมือนกันครับตามข่าวที่หนังสือพิมพ์ลงอะไรมั่งสมัยก่อนนะครับก็จะมีมั่งเช่นเจ้าหน้าที่ทหารบางนายไปอยู่กับเจ้าพ่อไปดูแลอารักขาหรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจบางนายหรืออาจจะปลดเกษียณไปแล้วหรืออาจจะลาออกประมาณเนี้ยนะอาจจะลาออกไปแล้วแล้วก็ไปรับไปอยู่กับเจ้าพ่อเจ้าแม่หมายความว่าไม่ใช่อยู่ในราชการครับหมายความว่าเขาออกจากราชการไปแล้วเนี้ยอาจจะโดนข้อหาอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ไล่ออกปลดออกลาออกอะไรประมาณเนี้ยบางคนก็ชิงลาออกก่อนบางคนก็โดนไล่ออก โดนปลดออกอะไรประมาณนี้นะมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับก็อาจจะมีเจ้าที่ทหารมั่งตำรวจมั่งที่โดนไล่ออกโดนปลดออกหรือลาออกชิงลาออกก่อนเนี่ยไปอยู่กับเจ้าพ่อเจ้าแม่ ไปรับงานอะไรประมาณนี้นะส่วน ถ้าอยู่ในราชการก็คงแทบผมแทบไม่ได้ยินครับ แทบไม่ได้ยินเลยอาจจะมีมั่งนะอาจจะมีแต่บอกปฏิเสธว่าไม่มีเลยก็ไม่ใช่นะครับอันนี้เกี่ยวกับมือปืนนะครับ แล้วมือปืนกองทัพบกมีไหม ก็ต้องมีเลยครับมือปืนกองทัพบกอย่างผมเนี่ยเป็นมือปืนกองทัพบกนะ มือปืนถามว่าเอ้าพี่บัณฑิตเป็นมือปืนกองทัพบกด้วยก็เป็นดีครับเวลาผมขึ้นสนามรบอ่ะผมก็เป็นมือปืนดิเพราะผมมีปืนอยู่ในมือใช่ไหม ผมเวลาผมขึ้นรบกับ ฝ่ายข้าศึกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทหารเวียดนามทหารเขมรแดงหรือผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เนี่ยหรือโจรจีนคอมมิวนิสต์หรือว่ากระบวนการโจรแบ่งแยกดินแดนเนี่ย ผมเวลาผม เข้าป่าเข้าดงเข้าตีฐานผอคอตีฐานผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่นายผู้บัญชาสั่งการมาผมก็เป็นมือปืนครับใช่ไหมล่ะ ผมมีปืนเนี่ยมีปืนมีระเบิดด้วยมีมากกว่ามือปืนธรรมดาอีกใช่ไหมนะมีระเบิดไม่รู้กี่ลูกมีลูกปืนเป็นแม็กคือเป็นมือปืนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ <laughs> เป็นถามว่ามือปืนนั่นก็เป็นมือปืน พี่บัณฑิตพูดแบบกำปั้นทุบดินหรือเปล่าก็ จะพูดงั้น ก็แล้วแต่ท่านนะครับก็มันปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นมือปืนนะครับแต่เราเป็นมือปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายเป็นมือปืนของกองทัพบกเนี่ยนะฮะเป็นมือปืนของกองทัพบกคือว่าถ้าเราอยู่ในค่ายอยู่ในอะไรเราไปพักผ่อนแล้วก็ไม่ได้เป็นมือปืนแต่เราก็เอาปืนคืนคลังเข้าไปใช่ไหมล่ะคืนค่ายเข้าไปคืนคลังคืนกองร้อยเข้าไปแล้วก็ กลับบ้านมือเปล่าเงี้ยเราไม่มีติดตัวอะไรไปเราก็ไม่ได้เป็นมือปืน เวลาเรากลับมาค่ายเวลาเรากลับมาค่ายใช่ไหม เวลาเรากลับมาค่ายอย่างเงี้ย เวลาเราขึ้นสนามรบอย่างเงี้ย แล้วก็กลายเป็นมือปืนอัตโนมัติเลยครับถ้าเรา ไม่ฆ่าเขาเขาก็ฆ่าเราใช่ไหมฮะ ถ้าเราไม่เห็นเขาแล้วเราไม่ยิงเขาเขาก็ยิงเรานะ มันเป็นยุคช่วง อะไรล่ะ คือต้องจัดการนะไม่จัดการไม่ได้ถ้าเราไม่จัดการเขาเขาก็จัดการเราเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ เวลาเข้าสนามรบ มันความปราณีไม่มีหรอกครับผมจะบอกให้นะครับ คุณหาความปราณีไม่ค่อยมีหรอกครับ ก็บอกแล้วว่าถ้าเราไม่ฆ่าเขาเขาก็ฆ่าเรา เราต้องฆ่าเขา แต่ถามว่าเส้นทางไอ้คนฆ่าคนเนี่ย มันดีไหม ก็ตอบว่าไม่ดีครับผมพูดตรงๆเลยบอกไม่ดีไม่ว่าคุณจะทำงานเพื่อแผ่นดินฆ่าคนเพื่อประเทศชาติแผ่นดินบ้านเมืองอะไรประมาณเนี้ย มันไม่ได้บุญหรอกครับฆ่าคน <laughs> ไม่มีบุญหรอกมีแต่บาป แต่ว่าเราไปในลักษณะที่ว่าเราไปปกป้องอธิปไตยของเราไงปกป้องผืนแผ่นดินมอบพ่อผืนแผ่นดินแม่เราเงี้ยปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ปกป้องคนไทยทั้งประเทศเงี้ยมันก็ <laughs> ดีขึ้นมาส่วนหนึ่งแต่ถามว่าถ้าไปฆ่าคนอ่ะมันบาปไหม ไม่นะฆ่ามดตัวหนึ่งยังบาปเลยครับอย่าว่าแต่ฆ่าคนเลยนะครับนะแต่ว่าแต่ฆ่ามนุษย์เลยนะครับมันก็บาปเหมือนกันนั่นแหละแต่จะบาปมากบาปน้อยบาปอีกลักษณะไหนเนี่ย มันก็เป็นอีกกรณีหนึ่งครับส่วนผมเองอะ ถามผมตรงๆนะผมก็จะตอบตรงๆบอกพี่ดิดเคยฆ่าคนไหม ก็บอกว่าเคยนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้จะโกหกกันไปทำไมครับความจริงมันก็คือความจริงวันลังค่ำมันเราโกหกคนอื่นได้แต่เราโกหกตัวเองไม่ได้หรอกครับใช่ไหมคุณจะไปโกหกใครก็ได้ ผมไม่เคยอย่างนั้นอย่างเงี้ยแต่ถามว่าคุณโกหกคุณเองได้ไหมไม่ได้ความลับไม่มีในโลก คนอื่นเขาไม่รู้คุณก็รู้อยู่แก่ใจว่าคุณไปทำอะไรมามั่งใช่ไหมก็เคยฆ่าครับแต่ว่าหมายถึงว่าในสนามรบนะครับ หมายถึงในสนามรบไม่ใช่ว่า <laughs> มาเกเรไปไล่ยิงคนโน้นไปเที่ยวฆ่าคนนั้นมันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่ลักษณะอย่าเข้าใจผิดนะครับ คือในสนามรบก็ต้องเคยครับคนเราเข้าสู่สนามรบไม่รู้กี่สมรภูมิครับผ่านมาทุกภาคทุก แผนทุกพื้นที่ในประเทศไทยเนี่ยมันก็ต้องมีบ้างเป็นธรรมดานะครับนะ นั่นนะคือเรื่องลักษณะมือปืนทีนี้มือปืนมาเป็นทหารมาสมัครเป็นทหารพรานเป็นยังไงมั่งครับ มัน <laughs> ผมจะพูดให้ฟังตรงนะครับมือปืนเมื่อมือปืนคนนั้นเคยเป็นเขาบอกว่าเป็นมือปืน100 ศพมั่งมือปืน40 50 40 ศพมั่งเวลามาเป็นทหารพรานเป็นยังไงครับ ก็คุณเป็นมือปืนนะคุณไปยิงคนอื่นเขาเนี่ยบางทีเขาก็ไม่รู้ตัวเลย บางทีคุณขับรถประกบเขาคุณจะยิงยิงยิงเอาเงี้ยบางทีเขานั่งอยู่กับบ้านคุณก็ไปยิงเขาบางคือยิงที่เผลอนะครับคือเขาไม่มีอาวุธปืนป้องกันตัวนะหรือมีก็เขากระชักปืนไม่ทัน คุณก็ยิงเขาก่อนเพราะคนระวังกับคนตั้งใจมันจะต่างกันคนระวังเนี่ย ยังไงคุณก็ต้องพลาดสักวันวันนี้คุณไม่พลาดคุณระวังตัวแจอยู่ตลอดเนี่ยคุณรู้ว่าคุณมีศัตรูจำนวนหลายคนเนี่ย คุณก็ระวังตัวตลอดแต่ไอ้มือปืนเนี่ยไอ้คนที่จ้องจะฆ่าคุณเนี่ยเขาก็หาวิธีการจะฆ่าคุณจนได้นะครับหาวิธีจนเหมาะสมจะลงมือเมื่อไหร่เมื่อโอกาสเหมาะ เขาจะลงมือแล้วคุณก็จะเสียเปรียบบางครั้งคนเรามีโอกาส พลาดได้เผลอได้ครับไม่ใช่ว่าคุณจะ ป้องกันตัวตลอดเวลาไม่ใช่ว่าคุณจะเอ้ยบางทีอยู่ในบ้านมันยังถีบประตูเข้าไปยิงเลยนะฮะมันเป็นอย่างนั้นนะ บางทีเราก็ต้องมีโอกาสพลาดได้นะครับนั่นคือเป็นการลักษณะที่ มือปืนที่ไปยิงคนอื่นเขา โดยที่เขายังไม่ได้ป้องกันตัวหรือว่าป้องกันตัวแต่เขาก็ไม่ ระวังเต็มที่ไอ้คนที่ไปยิงเขาเนี่ยมันเตรียมตัวเตรียมใจไว้นานแล้วมันหาวิธีการจะจัดการแล้วมันก็ได้เปรียบใช่ไหมนี่คือลักษณะมือปืนที่ไปยิงคนอื่นเขานะฮะไปไม่รู้หรอกคุณจะยิงใครผมไม่รู้อันนี้ผมไม่ทราบนะ แต่คุณก็ได้เปรียบเขาอยู่แล้วแหละนะคนระวังกับคนตั้งใจจะไปฆ่ากันเนี่ยมันจะค่อนข้างจะแตกต่างกันคนระวังก็มี พลั้งเผลอมีพลาดได้ครับมีจังหวะที่จะต้องพลาดพลั้งได้มีโอกาสเผลอเลยได้แต่คนที่ตั้งใจไปยิงคุณมันจ้องคุณตลอดเวลา หาวิธีการตลอดเวลาเมื่อไหร่คุณพลาดเมื่อไหร่คุณพลาดเมื่อไหร่คุณเผลอ มันก็จะจัดการเวลานั้นนั่นคือระดับมือปืนที่ไปยิงคนอื่นแต่ถามว่า มือปืนมาเป็นทหารพรานเป็นยังไงครับ โอ้โห มันต่างกันนะครับต่างกันมากเลย มันต่างกันครับ ต่างกันแบบไหนครับ ก็คุณไปเข้าสู่สมรภูมิเนี่ยเขาก็มีปืนเหมือนกันนะเขามีปืนคุณมี RPG เขาก็มี RPG คุณมี M79 เขามี M79 คุณมีปืนกลจานเขามีปืนกลจานคุณมีปตอเขาก็มีปตอ คุณมีปืนอาก้ามีปืนสั้นเขาก็มีเหมือนกันเผลอๆเขายิงคุณก่อนด้วยซ้ำไปนี่มันแตกต่างกันตรงนี้ครับ พอมือปืนเข้าสู่สนามรบแล้ว มันก็เลยเป็นว่าโอละพ่อ โอละพ่อ โอละพ่อยังไงเดี๋ยวคลิปหน้า มาติดตามอีกครั้งครับสวัสดีครับ